เริ่มนะครับ ต้นที่หนึ่ง ตอนนี้ทีมช่างก็กำลัง ทาสีน้ำมันนะครับ เพื่อจะทำการเท ค่อยลำเลียงขึ้นนะครับ แล้วก็ ดันให้ชิดนะครับ วิธีขึ้น ทำให้ พื้นที่มีพื้นที่ สำหรับต้นต่อไปนะครับ วันนี้มีเจ้าติ้งต่างนะครับ มาช่วยงานนะครับ เพราะเสาจำนวนมากนะครับ ยกไปง่ายๆนะครับ ถ้าคน ที่เคย ไปส่งเคย ยกนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญก็อาจจะทำให้บาดเจ็บนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ลำเลียงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ สี่สิบ ต้นนะครับ ไทยบ่อาบน้ำ บ่ต่างบ่ มึงเป็นในเลิกคือมีอาบน้ำบ่ต่าง ฮะ มึงเป็นในเลิกคือมีอาบน้ำ เจ้าคือเดียวและต่างเขาเว้าหา
หนักโตนน้ำ
ยกแบบง่ายๆเลยนะครับ ง่ายมาก นี่คือเจ้าต่างนะครับ ลูกพ่อเตื่อย หลังจากที่เรียนจบปวชมาก็ไม่ได้ไปไหนครับ ทำงานที่บ้านก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ยังดีที่จะรู้จักทำมาหากิน ช่วยเหลือครอบครัวนะครับ เจ้าติงต่าง เริ่มชั้นที่สองนะครับ มันจะ เวลาไปวางปุ๊บก็จะเข็นดันเข้านิดนึง นะครับ ปึ๊บนะ ส่วนฝั่งนี้ก็กำลัง ทาน้ำมันเครื่องแบบ เพื่อ ทำให้เวลา เทปูนจะได้ไม่เกาะ แบบนะครับ ซึ่งเป็นเหล็ก ต้องทาน้ำมันเครื่องดำนะครับ น้ำมันเครื่องดำนี่ก็มาจากน้ำมันเครื่องที่ เปลี่ยนถ่ายออกจากตัวรถยนต์นะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์ ราคาถังหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ลิตรก็ประมาณ สองร้อย ประมาณนี้ครับ เฮ็ดงานนำต่างนี่ เมื่อยแห้งนี่บ่เมื่อยปานใดเมื่อยนำเว้านำ ได้เว้าตลอด ปานเว้าน้ำมันมืด ครบแล้วนะครับ สี่สิบ ต้น บริบูรณ์นะครับ พร้อมส่งนะครับ เราก็มาดูด้านนี้นะครับ กำลังเตรียมการ วางโครงเสา วางโครงเสาแล้วก็จะเท เริ่มเทแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะครับ เดี๋ยวคลิปอีกคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ